สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสื่อการเรียนรายวิชาการเรียนรู้ด้วยวิธีโครงงาน รหัสวิชาทรศูนย์สามศูนย์สามเจ็ด จำนวนสามหน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กศน.อำเภอเมืองชลบุรี โดยนางสาวปองทิพย์ลิ่มสุวรรณ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลบ้านสวน และกระผมนายครรชิต แสงเขียว ตำแหน่งครูกศน.ตำบลหนองข้างคอก ลักษณะรายวิชานะครับ รายวิชาการเรียนรู้ด้วยวิธีโครงงานนะครับ มีระยะเวลาเรียนจำนวน สี่ ครั้ง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ประกอบด้วย ห้า เรื่องได้แก่ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ความหมายความสำคัญประโยชน์และประเภทของโครงงาน เรื่องที่สอง กระบวนการและขั้นตอนการทำงาน เรื่องที่สาม การกำหนดหัวเรื่อง เรื่องที่สี่ การเขียนเค้าโครงของโครงงาน เรื่องที่ห้า การประเมินผลโครงงาน ก็สองนะครับ วัตถุประสงค์ในการเรียน สองจุดหนึ่ง อธิบายและเห็นประโยชน์ของการเขียนโครงงาน และบอกประเภทของโครงงานได้ สองจุดสอง สามารถเขียนโครงงานตามขั้นตอนต่างๆได้ สองจุดสาม สามารถวิเคราะห์เนื้อหาเพื่อนำมาจัดทำเป็นโครงงาน และแยกประเภทของโครงงานได้ สองจุดสี่ สามารถอธิบายการดำเนินงานตามหัวข้อที่กำหนดในการเขียนโครงงาน สองจุดห้า สามารถประเมินผลโครงงานและแบ่งน้ำหนักคะแนนการประเมินโครงงานตามขั้นตอนต่างๆได้อย่างเหมาะสม เรามาดูสรุปเนื้อหานะครับ หนึ่ง หลักการแนวคิดและความหมายของการเรียนรู้วิธีโครงงาน ตอนที่หนึ่ง หลักการของการเรียนรู้วิธีโครงงาน หนึ่ง เน้นการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สอง ผู้เรียนเป็นผู้วางแผนในการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง สาม ผู้เรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สี่ ผู้เรียนเป็นผู้นำเสนอโครงงานด้วยตนเอง ห้า ผู้เรียนร่วมกำหนดแนวทางวัดผลและประเมินผล จุดมุ่งหมายของโครงงาน หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆด้วยตนเอง สอง เพื่อให้ผู้เรียนได้แสวงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สาม เพื่อให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น รู้จักทำงานร่วมกับบุคคลอื่น มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความรับผิดชอบ สี่ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้และประสบการณ์เลือกในโครงงานตามความสนใจ การจัดการเรียนรู้การทำโครงงาน ควรอยู่บนพื้นฐานความเชื่อและหลักการปฏิรูปการเรียนรู้คือ เชื่อมั่นในศักยภาพ การเรียนรู้ ภายใต้หลักการการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงในท้องถิ่น หนึ่ง ผู้เรียนได้เลือกเรื่องประเด็นปัญหาที่ต้องการจะศึกษาด้วยตนเอง สอง ผู้เรียนได้เลือกและหาวิธีการตลอดจนแหล่งข้อมูลที่หลากหลายด้วยตนเอง สาม ผู้เรียนลงมือปฏิบัติและเรียนรู้ด้วยตนเอง สี่ ผู้เรียนได้บูรณาการทักษะ ประสบการณ์ ความรู้สิ่งแวดล้อมตามสภาพจริง ห้า ผู้เรียนเป็นผู้สรุปและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง หก ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนความรู้กับผู้อื่น เจ็ด ผู้เรียนได้นำความรู้ไปใช้จริง ตอนที่สองนะครับ แนวคิดของการเรียนรู้ด้วยวิธีโครงงาน การเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นการเรียนรู้ที่ให้ความสำคัญต่อผู้เรียน ในการเลือกเรียนสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง ทั้งเนื้อหาวิธีการ โดยมีครูเป็นคู่คอยอำนวยความสะดวก เช่น ช่วยเหลือให้ผู้เรียนได้ประสบความสำเร็จในการเรียน ทั้งในแง่ความรู้ด้านวิชาการ และความรู้ที่ใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงานในอนาคต เป็นผู้ที่มีความสมดุลทั้งด้านจิตใจ ร่างกาย ปัญญา อารมณ์ และสังคม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เรียนเรื่อง การจัดทำโครงงานนั้น นอกจากจะมีคุณค่าทางด้านการฝึก ให้ผู้เรียนมีความรู้ความชำนาญ และมีความมั่นใจในการนำเอาวิทยาศาสตร์ไปใช้ในการแก้ปัญหา หรือค้นคว้าหาความรู้ต่างๆ ด้วยตนเองแล้วยังให้คุณค่าอื่นอีก หนึ่ง รู้จักตอบปัญหาโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไม่เป็นคนที่หลงเชื่องมงายไร้เหตุผล สอง ได้ศึกษาค้นคว้าความรู้ในเรื่องที่ตนสนใจ ได้อย่างลึกซึ้งกว่าการจัดกิจกรรมเรียนรู้ของครู สาม ทำให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความสามารถพิเศษของตนเอง สี่ ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในกลุ่มสาระเรียนรู้นั้นๆมากยิ่งขึ้น ห้า ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การเรียนรู้โดยใช้โครงงาน สามารถให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะสำคัญดังนี้ หนึ่ง สัมพันธภาพระหว่างบุคคล สอง การแก้ปัญหาความขัดแย้ง สาม ความสามารถในการถกเถียงเจรจา เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจ สี่ เทคนิคการติดต่อสาระระหว่างบุคคลที่มีประสิทธิภาพ ห้า การจัดการและการบริหารเวลา หก การเตรียมผู้เรียนเพื่อจะออกไปทำงานรวมกับผู้อื่น เจ็ด ทักษะในแง่ความรู้เกี่ยวกับความสามารถในการควบคุมจิตใจ และควบคุมตนเอง หกจุดสอง ทักษะเกี่ยวกับวงการอื่นๆ เจ็ด ช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้มากขึ้น มีมุมหลากหลาย อันนำไปสู่ความสามารถทางสติปัญญา การรับรู้ความเข้าใจ การจดจำ และความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น แปด เพิ่มความสามารถในการเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น อันนำไปสู่ความสามารถในการวิเคราะห์และทักษะการสื่อสาร เก้า ช่วยสนับสนุนการพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีมจากการเรียนรู้ประสบการณ์ สิบ การเรียนแบบโครงงานช่วยให้เกิดการเรียนรู้แบบร่วมมือกันในกลุ่มของผู้เรียน ซึ่งผู้เรียนแต่ละคนจะแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันโดยอาศัยกระบวนการกลุ่ม ตอนที่สาม ความหมายของการเรียนรู้ด้วยวิธีโครงงาน มีผู้รู้ได้ให้ความหมายคำว่าโครงงานไว้ในหลายมุมมอง ซึ่งได้ประมวลมาให้ผู้เรียนได้ศึกษาดังนี้ โครงงานหมายถึงวิธีการเรียนรู้วิธีหนึ่งที่ผู้เรียนมุ่งทำงานเพื่อให้เกิดความรู้ควบคู่กับการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย มิใช่มุ่งทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างเดียว ผู้ทำโครงงานจะต้องกำหนดภาระงานใดภาระงานหนึ่ง ขึ้นมาทำเพื่อใช้ภาระงานนั้นทำภาระงานอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าภาระการเรียนรู้ สร้างความรู้ขึ้นเพื่อนำความรู้ไปใช้ปรับปรุงการทำงานให้บรรลุเป้าหมายในระหว่างที่ทำให้บรรลุเป้าหมายก็ทำงานเพื่อการศึกษาเรียนรู้อีกควบคู่ไปตลอด โครงงาน คือการศึกษาค้นคว้ารู้และหาคำตอบในเรื่องที่สงสัยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างลึกซึ้งด้วยวิธีการที่หลากหลาย เกิดภาวะในการค้นคว้าด้วยความสนใจตนเอง มีคุณค่ากว่าการทำงานให้บรรลุเป้าหมายที่เรียกว่าโครงการ หรือการทำรายงานธรรมดาที่มีผู้กำหนดหัวข้อขึ้นให้ โครงงานหมายถึงกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าและลงมือปฏิบัติด้วยตนเองตามความสามารถความถนัดความสนใจ โดยอาศัยกระบวนการวิทยาศาสตร์หรือกระบวนการอื่นๆไปใช้ในการศึกษาหาคำตอบ โดยมีครูผู้สอนคอยกระตุ้นและนำให้ปรึกษาแก่ผู้เรียนอย่างใกล้ชิด ซึ่งแต่การเลือกหัวข้อ การดำเนินงานการวางแผน ขั้นตอนการดำเนินงาน และการนำเสนอผลงานซึ่งอาจทำเป็นรายบุคคลหรือเป็นกลุ่ม ความหมายของการเรียนรู้แบบโครงงาน การเรียนรู้แบบโครงงานคือ การจัดให้ ศึกษารวมกลุ่ม ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีจุดมุ่งหมายในการศึกษา ความรู้หรือการทำงานกิจกรรมใดๆ กิจกรรมหนึ่ง ตามความสนใจของนักศึกษา การเรียนรู้แบบโครงงานนี้ จึงมุ่งตอบสนองความสนใจ ความกระตือรือร้น และความใฝ่รู้ของผู้เรียนในการแสวงหาข้อมูล ความรู้ต่างๆ ที่ทำโครงงานร่วมกัน ให้ประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายของโครงงาน การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นศูนย์กลางเรียนรู้ ซึ่งหมายถึง การกระทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วยเหลือกัน การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในกลุ่ม ด้วยวิธีการปฏิบัติจริง เพื่อการเรียนรู้เป็นวิธีการแก้ปัญหา อันนำไปสู่ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แสวงหาข้อมูล และแนวทางในการแก้ปัญหาเหล่านั้น การเรียนรู้แบบโครงงานอาจมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งความหมายเรียกกันว่าการเรียนรู้โดยใช้โครงงาน การเรียนรู้แบบโครงการ การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นศูนย์กลาง เรียนรู้ในเรื่องความหมายให้ผู้กล่าวถึงให้เห็นสรุปได้ว่า การเรียนรู้ ใช้โครงงานเป็นการเสริมสร้างศักยภาพ เรียนรู้แต่ละคนให้ได้รับพัฒนาได้อย่างเต็มขีดความสามารถที่มีความ อยู่อย่างแท้จริงทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้เรียนรู้วิธีการเรียนรู้ สามารถสร้างองค์ความรู้ให้ตนเอง รวมทั้งปลูกฝัง นิสัยรักการเรียนรู้ อันจะนำไปสู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ได้ในที่สุด ความสำคัญของการเรียนรู้แบบโครงงาน การเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านโครงงานทำให้มองเห็นสัมพันธ์ระหว่าง ความคิดกับข้อเท็จจริง ซึ่งจะถูกเชื่อมโยงเข้าเป็นเรื่องเดียวกัน ในลักษณะของความสัมพันธ์และการเชื่อมโยง อันจะสามารถนำไปใช้ในสถานการณ์อื่นได้อย่างหลากหลาย สามารถบูรณาการความรู้มาช่วยกันทำโครงงาน ผู้เรียน รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้จักการหาข้อมูลความรู้ต่างๆ ด้วยการฝึกทักษะและการสื่อสาร รู้จักการคิดแก้ปัญหาในส่วนของผู้เรียน การเรียนรู้จากโครงงาน ถือได้ว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันภายในกลุ่ม เพราะทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการหาคำตอบหาความหมาย ตลอดจนแนวทางแก้ไขปัญหา ร่วมคิดร่วมทำงาน ส่งผลให้เกิดกระบวนการค้นพบ กระบวนการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ด้วยตนเอง สามารถนำความรู้ได้รับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแลกเปลี่ยนพื้นฐานความรู้ระหว่างผู้เรียนด้วยกัน เป็นลักษณะของการเรียนรู้ร่วมกัน ความรู้และความสามารถด้านต่างๆ ที่มีอยู่ในตัวของผู้เรียน จะถูกกระตุ้นให้นำแสดงออกมาอย่างเต็มที่ลักษณะปฏิบัติกิจกรรม เช่นเดียวกับทักษะต่างๆ ที่จำเป็นในสำหรับชีวิต เช่น ทักษะการทำงาน ทักษะการอยู่ร่วมกัน ทักษะการจัดการ ก็จะถูกนำเอามาใช้อย่างเต็ม ตามศักยภาพ ในลักษณะร่วมกัน แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการทำโครงการ ประเภทของโครงงาน โครงงานจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง โครงงานสำรวจ เช่น การสำรวจความคิดเห็นของวัยรุ่นต่อผู้สมัครในการเลือกตั้ง การสำรวจแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและวัฒนธรรม สำรวจความคิดเห็นของนักเรียนในเรื่องสภาพแวดล้อมของโรงเรียน สอง โครงงานศึกษาค้นคว้าทดลอง โครงงานประเภททดลอง ส่วนใหญ่มักจะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ เช่นโครงงานสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ส่วนใหญ่เป็นโครงงานศึกษาค้นคว้าเท่านั้น เช่น พระสุพรรณกัลยาณีมีจริงหรือไม่ โครงการรวบรวมวรรณกรรมพื้นฐานของภาคอีสาน โครงการรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือ โครงงานที่สามนะครับ โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ ในการทำงานประเภทสิ่งประดิษฐ์นี้จำเป็นต้องอาศัยความรู้ที่มีพื้นฐานในการทำงาน โดยอาจจะ นำมาจากการสำรวจ ศึกษาค้นคว้า หรือให้ทฤษฎีมาก่อน ซึ่งสิ่งต่างๆที่กล่าวมานี้ย่อมเป็นรากฐานที่ดีต่อการสร้างสรรค์โครงงานสิ่งประดิษฐ์ การวิจัยคิดค้นยาใหม่ๆในการรักษาโรคต่างๆ การประดิษฐ์เครื่องมือทางการแพทย์ใหม่ๆ ขนมไทย ตำรับสมัยพระนารายณ์ เรื่องแยกขยะในชุมชน เรื่องเครื่องมือในการจับสัตว์น้ำที่มาจากวัสดุและภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ โครงงานประเภทพัฒนาผลงาน เป็นการศึกษาความรู้ เพื่อพัฒนาผลงานเดิมที่มีอยู่ แล้วใช้ประโยชน์ มีคุณค่าหรือประสิทธิภาพมากขึ้น มีอยู่สองลักษณะ สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาโครงงานเดิมที่มีผู้ศึกษาไว้แล้ว สี่จุดสอง การพัฒนาชิ้นงาน เดิมที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่นหรือชุมชน รายละเอียดแต่ละประเภทของโครงงานดังนี้ หนึ่ง โครงงานที่เป็นการสำรวจรวบรวมข้อมูล เป็นโครงงานที่มีวัตถุประสงค์ในการรวบรวม ข้อมูลในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วนำข้อมูลนั้นมาจำแนกเป็นหมวดหมู่ในรูปแบบ ที่เหมาะสม ข้อมูลที่ได้จะนำไปปรับปรุงพัฒนาผลงาน ส่งเสริม ผลผลิตที่ได้ที่มีคุณภาพดียิ่งขึ้น ข้อมูลดังกล่าวอาจจะมีผู้จัดทำขึ้นแล้ว แต่การเปลี่ยนแปลงจึงต้องมีการจัดทำใหม่เพื่อให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้ศึกษาโครงงาน โดยใช้วิธีการเก็บข้อมูล ด้วยแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ แบบบันทึก เช่น การสำรวจแหล่งเรียนรู้ในชุมชน การสำรวจงานบริการและสถานประกอบการในท้องถิ่น เป็นต้น ในการทำโครงงานประเภทสำรวจข้อมูล ไม่จำเป็นต้องมีตัวแปร เข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้เรียนเพียงแต่สำรวจรวบรวมข้อมูลที่ได้แล้ว นำข้อมูลที่ได้จากจัดให้เป็นหมวดหมู่ พร้อมนำเสนอ ก็ถือว่าเป็นการสำรวจข้อมูล โครงงานที่เป็นการศึกษาค้นคว้าทดลอง เป็นโครงงานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาโดยเฉพาะ โดยศึกษาหลักและออกแบบการค้นคว้า ในรูปแบบทดลองเพื่อยืนยัน หลักฐานทฤษฎีเพื่อนำแนวทางในการเพิ่มคุณค่า และการใช้ประโยชน์ให้มากขึ้น เช่น การปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมี การทำขนม อบชนิดต่างๆ โดยใช้วัตถุท้องถิ่น การควบคุมการเจริญเติบโตของต้นไม้ ประเภทเถา การศึกษาสูตรเครื่องดื่มที่ผลิตจากธัญพืช ในการศึกษาโครงงานประเภทศึกษาค้นคว้าทดลอง จำเป็นต้องมีการ กำจัด การจัดการกับตัวแปร ที่มีผลต่อการทดลองมี สาม ชนิดคือ สองจุดหนึ่ง ตัวแปรต้น เป็นตัวแปรอิสระ หมายถึง เหตุการณ์ทดลองนั้นๆ สองจุดสอง ตัวแปรตาม ซึ่งจะเป็นผลที่เกิดจาก การเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้น สองจุดสาม ตัวแปรแทรกซ้อน เป็นตัวแปรอื่นๆ ที่อาจมีตัวต่อตัวแปร ตามโดยผู้วิจัยไม่ต้องให้เกิดเหตุการณ์นั้น สาม โครงงานที่เป็นการศึกษาทฤษฎี หลักการแนวคิดใหม่ๆ เป็นโครงงานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเสนอความรู้หรือหลักการใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ยังไม่มี เคยคิด หรือขัดแย้ง หรือขยายจาก ของเดิมที่มีอยู่ จากเนื้อหาวิชาหลักการทฤษฎีใหม่ นำมาปรับปรุง พัฒนาให้สอดคล้องมีความชัดเจน มีผลงานที่เป็นรูปธรรม ซึ่ง ต้องผ่านกระบวนการวิจัยอย่าง หลักการและเชื่อถือได้เช่น การใช้สมุนไพรในการปราบศัตรูพืช การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ในการถนอมอาหารและปรุงอาหาร เกษตรกรแบบผสมผสาน เทคนิคการแก้โจทย์ปัญหา การทำโครงงานประเภทนี้ ผู้ทำโครงงานต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆ เป็นอย่างดี จะสามารถอธิบายได้อย่างมีเหตุผลและน่าเชื่อถือ จึงไม่เหมาะ ที่จะทำให้ระดับผู้เรียนมากนัก สี่ โครงงานที่เป็นการสร้างสิ่งประดิษฐ์คิดค้น เป็นโครงงานที่มีวัตถุประสงค์คือ การนำความรู้ทฤษฎีหลักการ มานำประยุกต์ใช้ในสิ่งประดิษฐ์ เป็นเครื่องมือ เครื่องใช้เพื่อประโยชน์ต่างๆ หรืออาจเป็นการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ เพื่อปรับปรุงของเดิม ให้ดีขึ้น ใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้น เช่น การประดิษฐ์เครื่องควบคุมรถน้ำ การประดิษฐ์เครื่องรับวิทยุ การประดิษฐ์ของชำร่วย การออกแบบเสื้อผ้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องความหมายความสำคัญ ประโยชน์และประเภทของโครงงานนะครับ และก็นักศึกษาอย่าลืมไปทำใบงานที่คุณครูได้มอบหมายให้นะครับสำหรับในหัวข้อต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนเรื่องกระบวนการและขั้นตอนการทำโครงงาน สวัสดีครับ